ผมได้ติดตามการเปิดตัวของ Nintendo Switch สอง มาตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวคือตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน ปี หกแปด แน่นอนพอเปิดตัวมาก็เป็นกระแสของราคา Nintendo Switch สอง ที่แพงขึ้นกว่าเดิมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ยังไม่พอเจอกระแสของแผ่นเกมที่มีราคาสูงขึ้น โดยตัวของ Mario Kart World เนี่ยเขากะว่าจะสูงถึง แปดสิบ ดอลลาร์ ยังไม่นับรวม ดี แอล ซี ต่างๆ ซึ่งทำไมผมถึงบอกว่าเราเนี่ยไม่ควรจะไปสนใจเรื่องเหล่านี้แล้วมองซะว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนตัวยงในการเล่นเกมคอนโซลเลย โดยเครื่องเกมคอนโซลที่ผมเล่นเครื่องแรกก็คือตัวของ PlayStation วัน ตั้งแต่สมัยประถมละ เมื่อเราเล่นเราก็รู้สึกชอบ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ย Play สอง มันจะออกเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราอยู่ม.ปลาย เรายังไม่มีเงิน เราก็เลยไม่สามารถที่จะซื้อได้ แต่ก็ได้มีโอกาสไปเล่นตามร้านเกมนะครับ สมัยก่อนก็จะมีร้านเกมเยอะมากๆเลยแถวโรงเรียน Play สอง เนี่ยเนาะ และตั้งแต่นั้นมาเราก็ตั้งใจกับตัวเองเลยว่าสักวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเรามีรายได้เราอยากจะซื้อเครื่องเกมคอนโซลเป็นของตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่งพอเรามีรายได้ ในขณะนั้นนะครับ เป็นช่วงของยุค PlayStation โฟร์ Pro ละ ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บวกบวก ในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยตัวของ Nintendo Switch หนึ่ง กล่องแดงเนี่ย มันอยู่ที่ไม่ถึงหมื่นประมาณ แปดเก้าเก้าศูนย์ ก็ตัดใจได้ไม่ยากครับ ก็เลยโอเค ถึงแม้เราจะเป็น fanboy ของ PlayStation แต่เราลองเปิดใจให้อีกค่ายหนึ่งดูก็คือตัวของ Nintendo เมื่อซื้อมาพร้อมกับแผ่นเกมที่เขาแถมให้ในขณะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราชอบมากเลยนะ เพราะการเล่นเกมคอนโซลเนี่ยมันลื่นไหลมากๆเลย ระบบทุกอย่างครับมันถูกออกแบบมาเพื่อ Nintendo โดยเฉพาะทั้ง Joy-Con ทั้งการเคลื่อนไหว Motion Sensor ต่างๆ กระทั่งผมมาพบปัญหาหนึ่งที่สำคัญเลย ก็คือเรื่องของราคาแผ่นเกม Nintendo Switch ผมโดยส่วนตัวนะ ผมมองว่ามันสูงไป แม้ว่าจะผ่านระยะเวลามาช่วงหนึ่ง แต่เราจะพบว่าราคาเกมของตัว Nintendo Switch เทียบกับตัวของ PlayStation เทียบกับตัวของ Steam เนี่ย ถ้าเป็นเกมเดียวกันนะครับ Nintendo Switch จะมีราคาที่สูงกว่า แม้จะถูกปรับกราฟิกลงมาต่ำที่สุดในบรรดาสามเครื่องนี้ก็ตาม นั่นก็ทำให้เราครับ ไม่สามารถเป็น fanboy ของ Nintendo ต่อไปได้ แล้วก็ตัดสินใจขายเครื่องเกมนี้ทิ้ง และกลับไปซบอก Steam และไปซื้อจอย Xbox มาใช้เล่นเกมแทน ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะอะไรฮะ ผมอยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่าในที่สุดแล้ว Market is right เพราะถึงแม้ว่าตัวเราเองเนี่ยจะรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะมีราคาสูงเกินไป ไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราจะได้รับ แต่ตราบใดที่ตลาดโดยรวมเนี่ยเขาเห็นว่าสิ่งนั้นมันยังมีคุณค่า มันก็ยังยังคงขายได้อยู่ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะ นับจากวันที่ผมขายตัวนี้ไปเนี่ย ตอนนั้นน่ะคือเครื่อง Nintendo Switch หนึ่ง นะครับ มันเปิดตัวมาได้ประมาณ สี่ ปีละ ผมก็ยังแบบแช่งในใจเลยนะว่าสักวันหนึ่งเนี่ย มันต้องขายไม่ได้ ราคาแผ่นมันต้องลด จนกระทั่งนะปัจจุบันนี้เนี่ยที่ Nintendo Switch สอง กำลังจะเปิดตัวเนี่ย ราคาแผ่นเกมของตัว Nintendo Switch เนี่ยก็แทบจะไม่ลดลงเลยนะครับ นั่นแสดงว่าตลาดโดยรวมเนี่ยเขารับได้กับราคานี้ของ Nintendo Switch เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็มองซะว่าเรื่องราคาพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระไม่มีความสำคัญ สิ่งสำคัญเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดราคาไทยเปิดตัวขึ้นมาเนี่ย ตลาดในไทยเนี่ยจะตอบสนองกับราคาอย่างไร ซึ่ง Market is Right เนี่ยมันก็เคยทำร้ายบริษัท Nintendo มาแล้ว โดยในอดีตนะครับ Nintendo เนี่ยก็เคยพังเรื่องของ Wii U เหมือนกัน Wii U เนี่ยเราลองไปย้อนมองเก่าๆดู เราก็จะพบว่าเป็นเครื่องเกมที่เป็นความล้มเหลวของ Nintendo เลยเนื่องจากยอดขายแย่มาก โดยเขาก็มีการวิเคราะห์ไว้ในหลายประเด็นนะ ทั้งตัวของสเปคที่ต่ำกว่าหลายๆเจ้า แล้วก็เรื่องของการตลาดที่ไม่ดี ระบบเกมที่คนในยุคนั้นไม่นิยมแล้ว ก็สามารถล้มเหลวได้ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า Market is Right เนี่ยในประเทศไทยตลาดคนไทยจะนำพายอดขายของ Nintendo Switch ไปในทางไหน ถ้ามันดีทุกอย่างมันก็จะเหมือนเดิม ต่อให้ทุกคนลุมด่าลุมว่าเขา แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดยอดขายมันตก ผมเชื่อแน่ว่า Nintendo ประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ต่างๆ ให้ gamer ชาวไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวของเกมนี้ได้ง่ายขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ ขอบคุณครับ